โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนุโดนแล้วโดนแล้วนุโดนแล้วนุโดนแล้วนุโดนแล้ว
โดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้าโอ้โหมันจะมุดเนาะ
นุโดนแล้ว ก็งัดเลยงัดแกงัดเลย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 นุโดนแล้วครับนุโดนแล้วนุแล้วแต่โอ้ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยนุโดนแล้ว
โนเซฟครับ
นุโดนแล้ว ก่อนถ่าย
คนรับเคราะห์ตามมานะครับ
Can you hear my heartbeat calling? Can you feel the love we're falling? Just take my hand and take me home tonight. Throwing caution to the wind. I'll take a chance and let you in. Just take my hand and take me home tonight. We defeat all impossibilities. Yeah, you and me will take our hearts and run free into the wild. Into the wild.
สวัสดีครับ
ถ่ายแล้วนะ
ถ่ายแล้วครับ
สวัสดีครับผม พบกับ PAD Fishing นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่รองอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้
มาอีกแล้วนะครับวันนี้
ตอนนี้เวลาประมาณตี 5นะตอนที่ผมถึงบ้านพี่รองนะครับผมก็วันนี้ จะเป็น หลิวออนบอสนะครับผม ที่อ่างเก็บน้ำแม่วังส้านนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
เจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้วันนี้คงจะเป็น EP ที่3นะครับที่นานุ จะโดนนะครับวันนี้
พักโลกก่อนไหมวันนี้
ได้ไม่เป็นไรครับแต่วันนี้เตรียมของมาพร้อมนะครับครึ่งหน้าไปเลยวันนี้เราจะไปอ่างเก็บน้ำแม่วังส้านนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ หมายที่เราไปจะเป็นหมายค่อนข้างจะ พิเศษหน่อย เราจะไปตกหน้า เขาเรียกว่าอะไรหน้ามยราบ ครับเราจะไปตก ที่อยู่มาเลยเอาเรือไปตกนะครับเรือไปนั่งตกหมายลึกประมาณ2 เมตรนะครับต้องใช้คัน 54เขาบอกมาอย่างนั้น แต่ก็ได้ตัวยากหน่อยเพราะว่าเราใช้หลิวเนาะส่วนมากเขาใช้สปิลครับงัดยากนะได้ตัวไม่ได้ตัวไม่รู้แต่ที่รู้ๆวันนี้มีคนโดนแน่นอนเนี่ย เอาเราจะพักลบนะครับนานุ
ทริปนี้พักลบก่อนเพราะว่า
โดนจนชิน
มันเป็นการถ่ายทำครั้งแรกนะครับ บนเรือนะไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรบ้างนะครับมันอาจ ถ่ายยาก เราก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่
มุมกล้องอาจจะไม่สวย
คนชอบนะ feedback ดีนะ
feedback ดีมั้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับบนเรือน้องน่าจะสนุกครับผมเคย ส่วนตัวเคยตกครับแต่มันก็ถ้าปลากินดีก็สนุกครับ แต่วันนี้มีแต่สัตว์ประหลาดบอกไว้เลยมีแต่สัตว์ประหลาดถ้าโดนทีก็สัตว์ประหลาด
ชะโด
ใช่
ชะโดเขา
ครับยังไงติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะพัก เสบียงเหมือนเดิม หา เลสาวเซเว่นเจมๆ ตามที่นานุชอบไป
ตอนนี้ก็เดินทางมาที่เซเว่นเดิมนะครับผมเซเว่น
เซเว่นป่าซาง
ป่าซางนะครับ
เซเว่นเซนป่าซางครับ หาอะไรรองท้องกันนะครับ
ว้า หาอะไรกินนะครับโคตรหิวเลย แล้วเราไงพี่โฟ
รีโพกับสปอนเซอร์นะครับแล้วก็น้ำใส่น้ำคุกนะ ใส่น้ำบิ๊กอาเจมา จอดรถกับผมเฮ้ยเบา no sugar ไม่เอา
นมพูดไม่พอนะครับ ห้องมันเนย
นี่นะครับใส่มาม่ากันนะครับตอนนี้นานุกินอะไรยำยำ อ๋อ
หมูครับผมกินหมูพี่กินกุ้งไปวันนี้
กินแล้วโดนยำกินแล้วโดนยำ
ตอนนี้ก็เวลาโอ้ ตี 5:30 จะครึ่งแล้วนะครับน่าจะถึง
5:30 ละ
อ่างประมาณกี่โมง
6 โมงกว่า 6 โมงกว่า
ประมาณ6 โมงกว่านะครับอีกสัก40
ประมาณ
นาทีนะครับหวังว่าวันนี้เราจะเจอส่วนใหญ่จะเป็นรถถังเนาะ
ตามที่ เจ้าถิ่นบอกมานะครับเจอไซส์ตั้งแต่5 โลถึง8 โล หมายที่เราจะเข้านะ แต่โอกาสได้ตัวน้อย โอกาสได้ตัวน้อย เพราะว่าอุปสรรคเยอะ เราจะได้ตัวหรือไม่ก็ติดตามดูนะครับ เดี๋ยวยังไงมาด้วยกันทั้งทีก็ต้องมีล้างแค้นอยู่แล้วครับเดี๋ยวให้นานุแก้ตัวนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันอีกทีบนเรือนะครับ
ได้เลย
ลองท้องกันนะครับวันนี้ เราจะรอไปแม่วังส้านนะครับวันนี้ ว้ายเดี๋ยว มาเลยครับ
วันนี้พี่ลองเตรียมตาชั่งดิจิตอลมาด้วยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เขื่อนเลยดีกว่า โอ้ เจอข้าวแล้วครับผมเช้านี้รอดแล้วครับหมู
หมูป่ะจะเป็นหมูอะ
พริกหนุ่มมีไหมแม่
นี่เจ้า
อันไหนอะพริกหนุ่มอะ
อันนั้นหนุ่ม อันนี้ห้าเจ้า
นี่ น้ำพริกหนุ่ม
เอากันอะไรครับ
บาทจ้า
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงอ่างเก็บน้ำแม่วังส้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โล่งโก้โล่งกลนะครับวันนี้ <laughs> บรรยากาศ
หมายฮอตในตำนาน เมื่อก่อนเคยฮอตครับเมื่อ
เมื่อก่อน
2-3 เดือนที่แล้วคนแบบโห
มหาศาลเปิดอ่างใหม่ๆยี่สกขึ้นเป็น100ตัวโอเคก็เดี๋ยวเอาเตรียมของกันก่อนนะครับผม
รู้มันดีให้ ตอนนี้ก็เตรียมของแล้วนะครับเราจะเข้าหมายนะครับหมายอยู่ทางนู้นนะครับ เขาทำไว้หลายเจ้าอยู่ นู้นนะครับเดี๋ยวเราไป ลุ้นสัตว์ประหลาดกันครับวันนี้ ไม่ นี่นกนะครับ
นกยางครับยืนขาเดียวครับ
นี่ครับ
เอาสองขานี่มา
นี่โหบรรยากาศสุดๆครับ เบรก นะตามให้ถูกต้อง แบตไปเลยแม่นดิบเลย พอละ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  จี้ มาถึงก็จี้มาเลย
โอเคนะครับก็ ตอนนี้พี่ลองตกเป็นระยะ54นะพี่เนาะ
50
54ของผมเป็น45นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มีคนถามว่าเซตไม้ตายเซตยังไงนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ปิ่มๆนะครับปิ่มๆประมาณนี้นะครับ เนาะอันนี้เป็นเซตไม้ตาย เบามั้งครับพี่
ตายเบาเขาเรียกว่าไม่ตายเบา
ไม้ตายเบานะฮะอันนี้วันนี้ผมตกเป็นไม้ตายพี่ลองก็ไม่เป็นไม้ตายนะครับผมก็ นะพยายามปรับ ใส่ตะกั่วนะครับค่อยๆตัดออกไปเรื่อยๆแล้วก็ลอง โยนลงน้ำไปดูตะขอยังไม่ต้องใส่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยให้มันปิ่มๆนะครับ
ถ้าถึงพื้นปุ๊บมันก็จะขึ้นถ้ามันมี2ข้อปุ๊บถ้าเราวัดระดับถึง2ข้อปุ๊บแสดงว่า ตัวเบ็ด ลูกหมุนถึงพื้นแสดงว่าเป็นไม้ตายละแตะพื้นไปละ ตอนนี้เห็นไหม
อีถ้าเวลาอาหารหมดเขาจะเห็นอันนี้ไหม
ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นครับอาหารหมดเราจะไม่เห็นครับ จะไม่รู้สึก
โอเคนะครับที่อยู่ที่กินก็ประมาณนี้นะครับผม นะ ยากมากไม่มันลำบากนะครับไม่ได้เชิงว่ายากนะ โอเคครับ บรรยากาศตอนนี้บรรยากาศอ่างดีมาก สุดยอดแสงแรกนะครับ จัดไปวันนี้ก็สายชุดสายน่าจะเป็นสาย PE ไหมใช่ไหมพี่
ใช่
PE 2ขอ
ขอเดียว
ขอเดียวอ่ะ
ครับ
วันนี้ผมใช้เป็นตะขอหูนะครับของจินดามณีนะเบอร์6นะครับวันนี้ก็กะมางัดปลาใหญ่นู้นนะครับผมเบากว่าผิวกว่า ปลากินดีกว่าเอ็ละ วันนี้อาจจะได้ทาตาไอ้ลองก็ได้นะครับผม ตัวใหญ่อะตัวใหญ่มีอันนี้ไง
เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่สุดเนาะชนะไป ใหญ่ใหญ่สุดชนะเลยใช่ไหม
โอเค
โอเควันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องเกี่ยงนะครับวันนี้เรามีนะครับนี่ แต่ช่างนะครับ
วันนี้มีตาช่างครับ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมโดนมา2ทริปแล้วนะครับทริปนี้ว่าจะประกาศสงบศึกนะ แต่ว่า
เตรียมของมาแล้วครับ
เตรียมของมาแล้ววันนี้อาจจะเข้าโลตัสก็ได้นะนี่นะครับวันนี้ใช้เป็นสาย PE นะ แล้วก็เป็นตะขอตัวเดียวนะครับเป็นตะขอหูนะ ชุดสายหน้าผมเอายาวสัก10 เซนพอเนาะพี่ ก็ ขอบคุณพี่เอก AB นะครับ นี่เป็นหมายพี่เอกนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะในทริปนี้นะครับผม
ตัวเดียวเลิกอะครับวันนี้
ตัวเดียว
ก็มีปลาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มันขึ้นในโขดเนาะ เป็นไมยราบนะครับ ถ้าถามว่ามันจะกินและจะได้ตัวหรือเปล่าแค่นี้360 องศาเป็นไมยราบสัก180
เป็นไม้ราบล้อมรอบหมดเลยนะครับโซนนี้แต่บรรยากาศดีนะสุดยอด
ไม้สวย
โอเคครับตอนนี้ก็มีสปิวเหลวสปิวเหลวนะครับผม ก็เหลว
กลัวเสียเปรียบนะครับเห็นผมสปิวได้ควิดนะเริ่มลงสปิวด้วย
เหลวไม่เข้าอ่ะ โอเคลุ้นกันครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็ นั่งกันมาสักพักแล้วนะครับไม่มีอาการของปลาเท่าไหร่นะฮะแต่ก็มีบ้าง
ได้ควิดแล้วได้ควิดหนึ่งกรัมแล้ว
ผมยังไม่ได้ควิดเลย พริกหนุ่มครับยั่วๆครับ
การอู้ฝรั่งกับกิ้วแตก
ด้วยเนี่ย
สาวหันว่า สาวโกนเข้าไปฮับหัวจน
ตอนนี้เวลา9 โมงแล้วนะครับผมก็กินข้าวกันเสร็จแล้วตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม พาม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 
โอ้
โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนุโดนแล้วโดนแล้วนุโดนแล้วนุโดนแล้วนุโดนแล้ว
โดนแล้วจ้าโดนแล้วจ้าโอ้มันจะมุดเนาะ
นุโดนแล้ว ก็งัดเลยงัดแกงัดเลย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 นุโดนแล้วครับนุโดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยว เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยนุโดนแล้ว
โนเซฟครับ
นุโดนแล้ว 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 นี่แหละ <laughs> ได้กดถ่ายกล้องกันนะ โดนแล้วนะครับ กำลังหาได้วงตาย แม่นี่ครับบอกวงนี้ จะเป็นแล้วกะ เยอะไปครับ เยอะไปครับ โดนแล้วครับนานุโดนแล้วครับ ยี่สกยะครับ เปิดซิเปิดซิพยายามตอนนี้ลงตอนนี้ลงสบายสบาย ตอนนี้ลง ไปยังตอนนี้ นานุไปแล้วครับ
อย่าเซฟที่มีหนักนะเนี่ย
เชียงมัน เดี๋ยวได้มา อย่างอ่ะ มันกำลังจะเข้าจุดแล้วมันว่ะ
ทุนถอนมงยงเลย
ไม่หรอ นุโดนแล้ว เดี๋ยวนี้จ้ะเดี๋ยวจะได้พูดนะนี่จ้ะ สถานที่นี่จ้ะ เดี๋ยวมันเหยียบเนี่ย ไป งัดจ้ะงัดงัดนุงัดงัดงัดมันก่อน
งัดแล้วนะครับงัดแล้วนะครับจะเข้าครัวครับ โอ้โหจะเข้าครัว
นี่ประตูอยู่ไหนนะ
โอ้ โหจะเข้าครัวแล้ว
เข้าคูแล้วเข้าคูแล้วเอาข้างหลัง
โอ้โหเข้าครัวแล้ว
ออกก่อน
โอ้โหเข้าครัวแล้วเว้ย
ออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่
โอ้ปุด เอาไว้ เข้าโคไปแล้วครับผมปุดเลย
เออ
โอ้ ปุดสายเมนเลยนะเนี่ย
เมนกะกับปูดกะ
โอ้
โอ้
โคตรใหญ่อ่ะ เอาบอกแป๊บ
ความรักความเมตตา
เฮ้ย
หิวความศรัทธาความมั่นใจ
โห เด็ด
5 โลนะจะไม่ยิงเหรอ
เด็ดจริง
ไว้คว้า ความสุขความสดใส ขอเพีย มีภัยเอื้ออาทร แบ่งปันรอยยิ้ม
อ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเราก็ยังรอดอยู่นะคะวันนี้
เอ้ย แม่งเอ้ยเสียดายอ่ะโอ้โหกันนี่เหนียวแต่เนี่ย
เหนียวแล้วยังมังงัดหรอ
เฮ้ยเสียดายอ่ะเว้ย
เหนียวเต้แต่มันงัดไปได้
มันเหนียวแต่มันบังคับปากได้ไง นี่นะครับ
ปากกำลังเข้าเนาะ
ขาดสายเมนเลยนะครับคือตรงเนี้ยมันไปติดไอ้เนี่ยเฮ้ยเสียดาย พัน GW ครับเหนียวจริงครับ
แต่เอาปลาไม่ได้
แต่เอาฟ้าไม่ได้ โอ้แต่ยิ่งงัดขนาดนั้นน่ะ
มันเอาไปอยู่
กันปออี้อ่ะ ว่าจะเอาให้ลองกดโกโปรให้สักคำนี้ ขอแหมตัวนะครับแหมตัวนี่จะมาแบบ จะมาโน้มตัวเลยนะ
แน่ใจว่าจะมีเห็นตวงอยู่กะ มันต้องเป็นน้องไอ้กะเรียบร้อยนะครับขาดนะครับเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ
เซ็งเลยอ่ะ เจ็ดเค
ไปเกี่ยวกับมายาลาบครับต้นมายาลาบแล้วก็ขาดไปนะครับ
สายที่ใช้ก็15 ปอนด์นะครับ
ป่าเจ็ดตัวน้อยๆไอ้ <laughs> ตัวมขาเนี่ย
แต่มัน
มันต่ำกว่า5 โลอ่ะ
จะไม่งัดมันแต่ว่า เชื่อปะขาดไปแล้วนะครับ นะจินดามณีเบอร์6นะครับถือว่าแข็งอ่ะไปลุยกันต่อครับผม
ร้อนปัด ร้อนไม่ร้อนร้อนกันได้ มันเข้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอา
ดูลมครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่เอา
ดูลมครับ เนี่ยมันตั้งกล้องไม่ได้นะท่านผู้ชม ดูว่าวันนี้จะมีการ
โอ้โห โดด
วงแก่นตาเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผม วันนี้จะเข้าโลตัสใช่ไหม
ได้เขาไม่มีปัญหาเข้าไปเลย
<laughs> วันนี้นะครับใครตัวเล็ก กว่านะครับ
อาจจะไม่เล็กครับอาจจะเป็นป่ามไปเลยวันเนี้ยดูอาจจะมีได้ตัวเดียวแต่โอกาสได้ตัวน้อยน้อยมากตกสปิวและหลิวนะครับแต่มันผมไม่แน่ใจว่า
อ๋อ
เราตกระยะเดียวกันเนี่ยมันเลือกกินแต่หลิวครับมันก็แบ่งกันนะ
กินแต่หลิวครับ
กินแต่หลิวนะโดนแต่หลิวหมดเลยสปิวไม่โดนถ้าโดนสปิวโอกาสน่าจะได้สูงอ่ะ
ถ้าโดนสปิวโอกาส ไปลุ้นกันต่อครับผม
โหดเลยเกาะเลยทะเลคนเดียว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โหเรือไหลเลย ลองโดนแล้วครับ หมอเอานะลองหมอท้านะ หมอเอานะหมอท้านะ
สวิงสวิงสวิง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยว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  อ๋อเดี๋ยวกำเดี๋ยวกำ
ตักหัวกัน
ปักหัวหาง
ตักหัวกันเอาตักไปดิ
เออ
เอาได้เกี่ยวเข้า ตักหัวตักหัวดูนะ ตัก โอ้โห
เออ
โอ้โห5 กิโลมี
เออ
มีคนจะโดนแล้วนะครับวันนี้ มีคนจะโดนแล้วครับวันนี้นุ่นเหรอ โอ้อันตรายว่ะ นี่ไง
โอ้ยระวังมือ
สำเร็จนะครับวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าสั่นอย่าสั่น
เฮ้ยสั้นเลยนี่ผลทานแล้ว
ไม่นะนุไม่นะ
โอ้ โหดูนะครับผู้ชม ไซส์นี่โอ้โหอ่ะจากชายกับยกมาถ่ายดู โอ้โห
เย็ดเค
เย็ดเท่ ไม่ต่ำกว่า5 โลนะครับตอนนี้เย็ดเท่ สถานการณ์ไปลองแล้วครับผม
ก็สำหรับปีนี้นะครับผมมีเป้าหมาย 100,000 Subscribe นะครับแล้วก็ ถ้าครบ 100,000 sub ผมแจกคันชิงหลิวนะ10 คันนะฮะ ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามใครแอบดูอยู่นะครับผมญาติตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องมาเลยนะครับผมเพื่อนฝูงเรียกมากดติดตาม PAD เลยนะฮะ รู้นะครับแอบดูอยู่รู้นะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3:10 น.นะฮะก็มีเวลากันอีกประมาณ50 นาทีนะครับก็จะขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ก็หวังว่า50 นาทีที่เหลืออยู่นะครับ จะมีปลาเข้ามา ให้ผมแก้แค้นสักตัวนะครับโอเคฮะก็ลุ้นกันต่อฮะเดี๋ยวแบตตัวนี้แบตกล้องตัวนี้จะหมดนะครับเดี๋ยว เก็บไว้ถ่ายใน โลตัสนะครับ ป่ะ ทำอะไรครับพี่รองครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
<laughs> ทุบถ่านรอแล้วครับ โอ้
นะครับปลายี่สกนะครับ
เดี๋ยวมาดูน้ำหนักปลาพี่รองกันนะครับ เห็นนะ 5.2 กิโลนะครับผม
ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหมายนี้
สุดยอดครับผม เย้
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก5 นาที
ก็ตามสัญญานะครับผมวันนี้แพ้ให้พี่รองอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยแก้แค้นไม่สำเร็จจริงๆครับวันนี้ ก็ ภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ อะไรวะ เข้าโลตัสนะครับผม
วันนี้จัดใหญ่หน่อยนะครับโลตัสนะครับ
โอ้โหมีชุบน้ำด้วยเหรอครับพี่รอง
มันไม่ดำครับ
ฝากไว้ก่อนนะครับผมแพ้มา3 ครั้งแล้วนะแหมพี่ใส่น้ำนักล้ำเกินน่ะ วันนี้โดนท่อรถดีเซลครับผม ยัดเก้
เดี๋ยวนะจ๊ะเช็ดกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ ปิดเลยปิดปุ๊บเนี่ยปิดเลยเดี๋ยว
วันนี้พี่ลองใจดีนะครับผม
มา
วันนี้พี่ลองใจดีนะครับทานิดเดียวครับนี่ครับผมโอ้โห ฝากไว้ก่อนนะครับผม เฮ้ย วันนี้เป็นขวานฟ้าหน้าดำครับผม
ตามสัญญาแล้วครับตามสัญญา
เย็ดแก้ โอ้โหเป็นไงเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยอ่ะท่านผู้ชม
เท่เลยอ่ะ
ได้เลยสวัสดีครับ โอ้โหเยี่ยม ไปครับ ไปเจอกันโลตัสแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับทริปวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้สนุกนะพี่นะ ก็
ไซส์ใหญ่หมดเลย
ไซส์ใหญ่หมดเลยนะครับ
เอาตัวไม่ได้ครับ
ถือว่าได้มันก็ขอบคุณพี่เอก AB Fishing นะครับผมที่แนะนำให้เข้าหมายนี้นะครับผม
พี่เอก AB นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจสุดท้ายก่อนที่กลับบ้านกันนะครับผมไป
ถ้าชอบอาจารย์นุเป็นแบบนี้นะครับก็กดไลค์เยอะๆนะครับกดแชร์เยอะๆ
ขอคนละ1แชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็โอเคนะฮะก็
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันโลตัสนะครับผม
ไปภารกิจ
ภารกิจสุดท้ายวันนี้ผมฝากไว้ก่อนนะครับพี่ลอง ครั้งหน้านะครับผมจะมาเอาคืน ครั้งต่อไปเต็มหน้านะครับท่านผู้ชม ใครอยากดูนะครับพี่ลองถูกวงนะกดติดตามไว้เลยนะครับผมไปเจอกัน
ตอนนี้ออกเขื่อนมานะครับออกอ่างมานะครับเราอยากกินน้ำนะครับก็เลยจำเป็นต้อง แวะเซเว่นนะครับ ส่วนโลตัสนะครับเดี๋ยวไปแวะอีกทีนะครับหาน้ำกินไปก่อนนะครับ ฮันเน่ ชอบเปิ้ลเหรอ หล่อเลยครับผม
นี่ผมแถมให้ครับเซเว่น หวังว่าจะไม่มีสาวนะ
หล่อจัดประหลัดบอก <laughs> ไม่เป็นไรครับสบาย ครับผม2 แก้วนะครับกดฮับอะไรกดอย่างเหรอ เอา member ครับ น้าจ่ายเงินให้ผมเหรอ
ฝากไว้ก่อนนะครับพี่ลอง
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเอาคืนนะครับ
นี่ครับ
ยอดครับ
อุ้ยเท่เลยนะครับเนี่ยไม่มีใครเหมือน มาใช่ครับมาใช่ ครับ
น้องพอหน้าเลย
อ้าวบ่เคยหันเรื่องปกติ นั่น น้องเคยหันไข่อันทาหน้าอีเข้าเซเว่นก่อนทั้งทาง <laughs> เดี๋ยวไปต่อโลตัสนะครับ ตามภารกิจ
ครับ
<laughs>
ไปครับ ฝากไว้ก่อนนะครับพี่รอง
อีกงาน เฮ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยว ทั้งหน้าเลย
ทั้งหน้านะครับเอาเต็มหน้านะครับผมพี่รอง โอ้โหเสียดายนะครับผมแม่ง
คนเยอะคนเยอะธรรมดาครับคนธรรมดา
ไม่ใช่คือได้ไปคิดกับป้าเมื่อกี้นะครับถ้าคิดกับ น้องผู้หญิงเมื่อกี้นี่ขอเบอร์ไปแล้วนะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
ก็โอเคนะครับผมทำตามสัญญาเรียบร้อยนะฮะก็โอเคคลิปหน้านะถ้าถึง 2,000 ถ้าคลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์นะครับผมคลิปหน้าพี่ลองจะจีบสาวเซเว่นนะครับ
เดี๋ยวติดตามใหม่ครับว่า EP หน้าเราจะไปที่ไหนกัน เราจะไปล่าสัตว์ใหญ่กันที่ไหนนะครับ
โอเคนะครับผมโอเค
แต่อ่างนี้เรา คิดว่า
มีซ้ำไหมมีซ้ำ
น่าจะมีไปซ้ำครับเพราะว่าขาดใจมากกิน 5ได้1ขาดหมดเลย
ใช่ เสียดายครับ
เสียดายมากเสียดายมาก
ผมเองก็เสียดายครับวันนี้ผมมีโอกาสจะวงตาพี่ลองแล้วนะผมพลาดเองนะครับ
ฮันน่า
โอเคก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing นะครับผมมีเป้าหมาย 100,000 Subscribe ในปีนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่รองนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มนะครับผมมีไลฟ์สด ที่ Facebook นะครับอย่าลืมนะครับผมใครยังไม่ได้เข้าไปก็เข้าไปได้เลยมีอุปกรณ์ชิงหลิวราคาถูกนะครับผมไปไว้เจอกันใหม่ครับ ไปนะครับไปแล้วนะครับ